ต้องบอกเลยนะคะว่าอาการบ้านหมุนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากแต่หลายๆคนนะคะก็ยังไม่ค่อยรู้จักโรคนี้เท่าไหร่ครูอรรถช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าโรคนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับก็คือหลายๆคนนะครับยังเข้าใจอยู่ว่าอาการเวียนศีรษะนะครับและอาการบ้านหมุนคืออาการเดียวกันนะครับแต่ว่าอาการทั้งสองอย่างนะครับความจริงแล้วมันมีอาการที่แตกต่างกันนะครับก็คืออาการเวียนศีรษะนะครับก็คือจะรู้สึกว่ามันแค่เวียนศีรษะรู้สึกว่ามันจะวูบนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากความดันนะครับอย่างเช่นความดันตกนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องของสมดุลของเกลือแร่ในร่างกายที่มันไม่เท่ากันนะครับหรือว่าอย่างเช่นในบางคนที่เป็นสตรีที่เกิดกำลังจะตั้งครรภ์นะครับอาจจะมีอาการพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ ครับโดย 70% นะครับสามารถพบว่าเกิดจากตัวตะกอนของหินปูนนะครับหลุดเข้าไปในทางเดินของหูชั้นในนะครับซึ่งในหูชั้นในเนี่ยครับเป็นตัวที่ควบคุมการทรงตัวและการได้ยินนะครับพอมันมีตะกอนเข้าไปในหูชั้นในนะครับทำให้การทรงตัวเนี่ยครับการรับรู้การทรงตัวต่างๆเนี่ยมันผิดปกติไปครับอีกสาเหตุหนึ่งของอาการบ้านหมุนนะครับก็คือเกิดจากตัวของสมองนะครับอย่างเช่นในอาการที่มีเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบเรื่องของ stroke ก็คือสามารถพบอาการบ้านหมุนได้เช่นกันนะครับซึ่งจะเกิดร่วมกับอาการที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงอาการชาหรือว่าบางคนอาจจะพบเรื่องของมีอาการปากเบี้ยวร่วมด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับที่ไม่มั่นใจนะครับว่าเรามีอาการบ้านหมุนหรือไม่นะครับทาง Le Physio Clinic ของเรานะครับมีบริการในการรักษาบำบัดเรื่องของอาการบ้านหมุนนะครับทางนี้เราสามารถทักไลน์เข้ามาเพื่อติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับได้เลยนะครับส่วนใครนะครับที่สงสัยว่าโปรแกรมในการรักษาบำบัดอาการบ้านหมุนของเรานะครับทำอย่างไรบ้างนะครับสามารถกดติดตามมาไว้นะครับแล้วมาร่วมหาคำตอบไปในคลิปหน้าครับ